โอเคก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการตั้งค่าปุ่มในการ jump throw หรือกระโดดปาระเบิดนะครับในเกม Counter สอง โดยที่การ jump throw ในเกม Counter สองเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นแล้วครับ แต่ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยที่ต้องการใช้งานอยู่ก็สามารถทำตามคลิปได้เลยครับ แล้วก็การ jump throw ที่จะมาสอนในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการตั้งค่าปุ่มที่เมื่อเราออกเกมเข้ามาเนี่ยก็สามารถใช้งานได้อยู่ครับ เริ่มต้นก็คลิกขวาที่เกม Counter สอง ครับ กด Property กดไปที่ Install File กดที่ Browse ครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเนี่ยกดปุ่มเกมเข้าโฟลเดอร์เกม กดที่ csgo กดที่ cfg เมื่อเราเข้าหน้านี้มานะครับ ก็ให้เราเนี่ยคลิกขวาที่ไฟล์ไหนก็ได้ครับ ที่เป็นหน้าตาแบบนี้ที่มีฟันเฟืองด้านหน้าครับ แล้วก็กดคลิกขวา กด Copy แล้วก็กดปุ่มวางบนหน้าจอเลยครับ จะขึ้นเป็นไฟล์นะครับที่ถูก Copy มา ก็กดคลิกขวาครับ กด Rename แล้วก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ ผมก็ตั้งเป็น Auto กด Enter ครับ แล้วก็กดคลิกขวานะครับที่ไฟล์ที่เราตั้งไว้ กด Open with กดที่ Choose another app แล้วก็กด Notepad ครับ กด Just once แล้วก็เมื่อขึ้นหน้านี้มานะครับ ก็ให้เราเนี่ยกดที่ตรงไหนก็ได้นะครับหนึ่งที กด Ctrl A กด Backspace นะครับเพื่อลบข้อความ หลังจากนั้นก็ให้เราเนี่ยนำข้อความนะครับที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะมาแปะ มีสี่อันนี้ กด Copy ครับ แล้วก็กดวาง โอเค แล้วก็กดปุ่มไฟล์ กด Save ครับ กดปิดไป แล้วก็เข้าเกมครับ โอเค ก็เมื่อเราเข้าเกมมานะครับ ก็ให้เปิดคอนโซล พิมพ์คำว่า bind ครับ แล้วก็ตามด้วยปุ่มนะครับที่เราต้องการให้เป็น jump throw ก็กดปุ่ม H ครับ ที่ผมต้องการนะคือปุ่ม H หรือถ้าใครที่ต้องการตั้งให้ปุ่มเนี่ยเป็น เอ แอล ที ก็พิมพ์ เอ แอล ที เลยครับ แบบนี้นะ alternate ก็ผมจะตั้งเป็น H นะครับ แล้วก็ตามด้วย double quote นะครับสองที ซึ่งคำตรงกลางเนี่ยก็ให้พิมพ์คำว่า exec ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับที่เราตั้งไว้ก็ผมตั้งเป็น auto ก็พิมพ์ auto ครับ แล้วกด enter นะครับ เมื่อเรากดปุ่ม H ก็จะเป็นการ jump throw ครับ ลองซื้อระเบิดดูนะ กดคลิกซ้ายค้าง กดปุ่ม H โอเค ใช้งานได้ คลิกขวา กดปุ่ม H โอเคครับ ก็จะลองออกเกมให้ดูนะครับว่าสามารถใช้งานได้ไหม เออ console quit โอเค ออกเกมครับ แล้วก็รอเข้าเกมใหม่ โอเค ก็เข้ามาอีกรอบนะครับ ก็ลองซื้อระเบิดดู ปึ๊บ คลิกซ้ายค้าง กดปุ่ม H โอเค คลิกขวา H สามารถใช้งานได้ครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ